วันนี้มารับรถซื้อรถกับบริการผู้จัดก,การจุเลสุดยอดครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอสซีแปนเพจผู้จัดก,การจุเลสายลุยคิวเท่านะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องสมมูรณสุดอลังการของเรานะคะเดี๋ยวจุเลนะคะจะพาทุกคนนะคะไปไปสัมภาษณ์ลูกค้าของจุเลค่ะว่าซื้อรถกับจุลเลป็นยังไงบ้างนะคะแลวลูกค้าเดินทางมาจากไหน สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่วิทูลคะ่ะครับผมฝากบอกเอฟซีจุเลนิดนึงว่าพี่วิทูลเดินทางมาจากไหนคะวันนี้มาจากชลบุรีเลยครับมารับรถตัวเองครับโอเคแล้วก็เจอจุเลนผ่านช่องทางไหนคะเฟสบุ๊คครับเป็นแฟนคลับทางพี่จุเลีมาหลายปีแล้วครับ ừ, ก็ต <ừ, S 2> ิดตามมาตลอดครับวันนี้ก็ได้มาซื้อรถกับพี่จุเลแล้วก็ช่วยผลักดันนะครับช่วยช่วย แนะนำอะไรหลายอย่างให้ผ่านได้รับรถวันนี้ครับสุดยอดเลยน้ำตาจะไหลก็คือช่วยดันจริงจบจริงแล้วคือพี่ประทับใจเนาะครับประทับใจมากครับผิดหวังไหมคะที่แบบว่าเลือกซื้อลกับหนูไม่ผิดหวังเลยครับ โอเคค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะที่เดินทางมาจากชมบุรีเนาะมารับรถที่โตโยต้ายุทธยานะคะยังไงจุเลยนะคะวันนี้ลูกค้ามารับรถทั้งทีก็ขอให้เงยรดยๆปังๆนะคะขอให้ลูกค้านี้เป็นรถขนเงินขนทองขอให้ลูกค้าจุเลยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้วางแจให้หนูดูแลนะคะโอเคค่ะยังไงฝากเอฟซีแฟนเพจด้วยนะคะใครคิดจะซื้อรถนะคะอย่าลืมคิด ถึงผู้จัดการเจเลบริการดีแน่นอนลูกค้าคอนเฟิร <Conf irm. S 1> ์มไหมคะคอนเฟิร์มส่งมาเป็นไงบ้างคะพี่วิชูลอลังการมากครับสวยงามครับวันนี้โอเคค่ะอย่าลืมนะคะ fc fan page ้จัดการเจเลสายลุยคิวทองบริการดีแน่นอนลูกค้าคอนเฟิร์มจากลูกค้าตัวจริงแข็งจริงค่ะบ๊ายบาย i fall under your spell Just one look in your eyes And I know Looking for It's the way that you smile The gap is Cause I see the that everyone is craving